กราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ดิฉันขอนำเสนอประวัติ ข้อมูล และผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาให้มี หรือเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการดังนี้ค่ะ ประวัติผู้รับการประเมิน ดิฉัน นางน้อยพิมพ์เหม เกิดเมื่อวันที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2521 ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 79 หมู่ 3 ตำบลหนองคัน อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาโรงเรียนบ้านอุ่ม มัธยมศึกษาศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอภูหลวง ปริญญาตรีศาสนศาสตร์บัณฑิตสาขาประถมศึกษา มหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัย วิทยาเขตศรีล้านช้าง ปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต สาขาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ประวัติการรับราชการ เมื่อวันที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2558 ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านอุ่มมะนาว สังกัดกองการศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลหนองคัน เมื่อวันที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2560 ดำรงตำแหน่งครูคศ1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านอุ่มมะนาว สังกัดกองการศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลหนองคัน งานที่ได้รับมอบหมาย งานที่ 1 ครูประจำชั้นเด็กเตรียมอนุบาล สอนแบบบูรณาการ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ได้แก่ 1. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ 2. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ 3. กิจกรรมสร้างสรรค์ 4. กิจกรรมเสรี 5. กิจกรรมกลางแจ้ง 6. กิจกรรมเกมการศึกษา 2. การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามกิจกรรม 3. ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรขึ้นรับส่งเด็กและเอาใจใส่เป็นอย่างดี 4. งานอนามัย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กร่วมรายงานผลการตรวจสุขภาพฟัน การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้านที่ 2 ด้านคุณภาพการปฏิบัติงาน ด้านที่ 3 ผลที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ด้านที่ 1 ด้านคุณธรรมจริยธรรม ดิฉันได้ปฏิบัติงานโดยมีวินัยในตนเอง ยอมรับ และถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม รักษาและเสริมสร้างวินัยในการดำรงตำแหน่งหน้าที่ราชการ ปฏิบัติงานตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ การตรงต่อเวลา การอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่องด้วยความซื่อสัตย์และสุจริต ด้านที่ 2 ด้านคุณภาพการปฏิบัติงาน ดิฉันได้ปฏิบัติงานด้านการสอน จัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน คือด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา เหมาะสมกับวัย และมีศักยภาพ มีการพัฒนาตามความถนัดและศักยภาพของแต่ละคนที่ถูกต้องเหมาะสมกับวัย ด้านที่ 3 ด้านผลที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ดิฉันเป็นครูปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจริงใจ พัฒนางานที่ตัวเองรับผิดชอบตลอดเวลา จนเป็นที่ยอมรับและได้รับคำชมเชยจากเพื่อนร่วมงาน ผู้บังคับบัญชา เป็นผู้ที่มีความสามารถในการติดต่อสัมพันธ์กับผู้อื่น เป็นผู้มีความรัก ความเมตตา เอาใจใส่ต่อศิษย์ ภูมิใจในความเป็นครูที่ถ่ายทอดความรู้ได้อย่างดี ดิฉันได้ดำเนินการตามนโยบายของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทุกประการ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ทำการประเมินในครั้งนี้ ดิฉันจะนำคำติชมไปแก้ไขปรับปรุงและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ